สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสองท่านจะว่าไปแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นจากสมัคร Giffarine เพราะหวังจะได้ประกัน
ครับ ครับผม
ทำงานเนี่ยเดือนแรกได้10กว่าบาทเองเนาะจนในที่สุดทำไม่กี่เดือนรายได้มาเฉียดหมื่นแล้ว
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
จากจุดนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจลุยเต็มที่ธุรกิจนี้ครับทั้งสองท่านพยายามพัฒนาตัวเองต้องเรียกว่าเป็นมือใหม่
ครับ
หัดทำพัฒนาตัวเองเรียนรู้จนในที่สุดต้องเรียกว่าได้เกินอ่ะเกินกว่าที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ซะด้วยซ้ำไป
ครับ ใช่ครับ
ผมก็เลยชักอยากจะรู้แล้วว่าตั้งแต่ทำ Giffarine มาตอนเนี้ยทั้งสองท่านได้รับอะไรจากธุรกิจ Giffarine ไปแล้วบ้าง
ครับได้ไปท่องเที่ยวสิงคโปร์แล้วก็ปักกิ่งรอบนี้ก็ติดญี่ปุ่นครับ
ในแง่ของการท่องเที่ยวต่างประเทศ
ใช่
ครับผม
ไปสิงคโปร์แล้ว
ครับ
ไปปักกิ่งแล้วไป
ครับ รอบนี้จะไปญี่ปุ่นครับ
กำลังจะไปญี่ปุ่นด้วย
จบเพิ่งจบไปครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมชีวิตของเด็กปั๊มนะ
มันไม่เคยคิดนะอาจารย์
เด็กปั๊มแก๊สนะที่ทำตั้งแต่อายุ
จะได้นั่งเครื่องบิน
13
13 ไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็แน่นอนที่สุดว่า ถ้าท่านไม่ลืมเนี่ยครับเขาแบกข้าวสารมาก่อน
ครับผม
แต่ตอนนี้เขาขึ้นเครื่องบินนะ
ครับใช่ครับผมก็ไม่
ชีวิตนี่เรียกว่าเปลี่ยนไปจากธุรกิจ
ใช่อาจารย์
เปลี่ยนไปเพราะธุรกิจ Giffarine เลยจริงๆมัน
ใช่ครับ
เคยถามตัวเองไหมว่านี่มันฝันไปหรือเปล่า
ฝันครับก็บางทีนั่งเครื่องบินเงี้ยเออเราจนอยู่ดีแล้วทำไมมานั่งเครื่องบินได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ถ้าเกิดผมไปทำ Giffarine ผมไม่มีสิทธิ์จะได้มานั่งหรือว่า แม้แต่เครื่องบินเนี่ยแค่ได้มองมันบินผ่านอาจารย์ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ครับ
ครับ
มาถามคุณปู่บ้างนะชีวิตของเราเองเนี่ยพอเราเปิดรับให้ Giffarine เข้ามานะจากเดิมที่เราทำงานมาหลากหลายรูปแบบเลยวันนี้
ค่ะ
ในฐานะของคนที่เป็นทั้งภรรยาแล้วก็เป็นทั้งแม่ของลูก Giffarine ได้ให้อะไรกับชีวิตคุณปู่บ้างครับ
ให้หลายๆอย่างค่ะอย่างแรกก็คือรายได้ที่เราได้รับ
ครับ
ได้จุนเจือครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
นะคะ หลายๆอย่างที่ Giffarine ได้ให้ นะคะ
นั่นก็คือความอุ่นใจ
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งความมั่นคงที่ทั้งสองท่านกำลังมองหาอยู่
ครับ ใช่ ครับ
ผมถามนิดนึงทุกวันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเขาบอกคนเราต้องมีแรงบันดาลใจนะอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เรามีกำลังที่จะต่อสู้กับการทำงานทุกๆวันนะคุณปู่
อืม
แรงบันดาลใจของเรา
เรื่องของการ ทำงานมากกว่า
ครับ
ทำงานแล้ว เราทำงานได้ง่ายขึ้นเก่งขึ้น
ครับ
เหมือนกับว่าที่เราทำงานมาแรกๆเนี่ย เราเหมือนประสบการณ์น้อยอะค่ะ
ครับ
พอทำหลังๆช่วงหลังๆมาการที่เราได้เข้าเรียนรู้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเก่งมากขึ้นทำให้เรามีกำลังใจหมายความว่า เวลาเราจะไปเจอสมาชิก เหมือนเราเปิดใจเขาได้ง่ายขึ้น
ครับ
มันไม่ยากเลยอะสำหรับงาน Giffarine นะคะ
มันเหมือนประสบการณ์ทำให้เราคล่อง
ใช่
คือทำแล้วมันคุ้นเคย
ใช่ค่ะ
ใช่มันมีความสุขมากกว่าอาจารย์
ครับ
ผมเหมือนกับผมได้เหลือช่วยเหลือคน
ใช่
จากเราไม่เคยมีรถมันก็มีรถมา2 คันแล้วก็พาทีม
อืม
ใช่
งานครับ
ครับ
มีรถป้ายแดงคนละคันคนละคัน
ใช่ค่ะ
ครับ
เหมือนกับว่าเขา ที่เขาลำบากอ่ะ เราก็พาเขามาได้ดีอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีความสุขนะครับอาจารย์
อืมใช่
ครับ และแรงบันดาลใจอย่างอื่นนอกเหนือจากทีมงานอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เรามีไฟอยู่ตลอดเวลาเขาบอกคนเราเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยมันจะเหมือนขยันเป็นพักๆแต่ทั้งสองท่านเนี่ยเรียกว่ามีไฟในการทำงานอย่างเต็มเปี่ยมเลย
ครับ
อะไรที่ทำให้เรามีเป็นแรงกระตุ้นที่เราได้ มีไฟ
ครับ
ลุกโชติช่วงอยู่ในใจขนาดนี้
คือมีเป้าหมายครับอาจารย์ผมมีเป้าหมายข้างหน้าว่าผมอยากจะได้บ้านใหญ่ๆสักหลังหนึ่ง
ครับ ครับ
อยากได้รถ Fortuner อะไรเงี้ยประมาณมันต้องวาดฝันตัวเองไว้ครับอาจารย์
อ่า ครับครับ
ใช่
และอยากแล้วก็เป็นมรดก เผื่อสักวันหนึ่งเราเป็น Diamond Grand ตายไปผมก็ตายตลับ ลูกผมมีมรดกแน่นอน
<laughs> เรียกว่าเอาเป้าหมายมาเป็น
ครับ
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจ
มันจะนอนมันนอนไม่ได้ครับมันต้องไปบอกตัวเองว่ามันต้องไป
นะ ครับ ครับ ครับ
ครับ
จากที่เราจะทำงานมีความสุขตรงที่จุดที่เราอยู่แล้วเนี่ยทั้งรายได้ทั้งคุณภาพชีวิตเนี่ยเห็นว่าเราได้มีโอกาสจุนเจือ
ค่ะ
ครับ
บุพการีด้วย
ครับ
ตอนแรกที่ไปขอลูกสาวเขาเนี่ยบอก
ครับอาจารย์
ว่า100,000แม่ขอ
ครับ ครับ
เรารับปากบอกว่าขอเวลาผมหน่อยแต่มาวันนี้เห็นว่าเราเรียกกันง่ายๆนะแม่ยาย
ครับ ครับแม่ยายครับ
เห็นว่าได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณ
ใช่ค่ะ
ครับ
ของแม่ยายด้วย
ก็รับท่านมาอยู่ก็ให้ท่านมาอยู่ไม่ต้องทำงานให้มาอยู่บ้านอยู่กับหลานนะครับ
ครับครับ
ก็ให้เงินเดือนก็
ให้เงินเดือนท่านใช้
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณของท่านด้วยนะ
ใช่ค่ะดูแล
ครับ
ครับเรียกว่าแม่ก็มีความสุขเลย
ครับ
เห็นลูกเขยได้ดิบได้ดีแล้วตอนนี้หลังจากที่ต่อสู้กับชีวิตมาหลากหลายรูปแบบจริงๆ
ครับ ครับผม ครับ
เป้าหมายที่วางไว้ในอนาคต ผมถามสองอย่างเป้าหมายในชีวิตกะว่าอนาคตต่อไปอายุมากขึ้นแก่ตัวขึ้นเนี่ยจะวางแผนชีวิตไว้ยังไงอันที่สองเป้าหมายใน Giffarine วางเป้าทั้งสองแบบไว้ยังไงฮะ
ครับ วางเป้าหมายก็คือ
อันแรกเป้าหมายในชีวิตก่อน
เป้าหมายในชีวิต ก็คือต้องทำ Giffarine ครับ
ถ้าอายุมากขึ้น
อายุมากขึ้น
เราวางแผนไว้ยังไงฮะ
ก็
อยากจะเป็นคนที่มี
ใช่เรารวยแล้วใช่
บั้นปลายชีวิตที่มีความสุข
มีความสุขใช่ครับอยู่
ครับ
มีเงินมีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เหมือน ผู้นำหลายๆท่านที่ท่านเป็นนะครับก็
ครับ
ถึงขนาดนั้นเราก็คงจะเรียกว่าเรามันก็รวยแล้วนะครับ
ครับ <laughs>
เราคงไม่กลับไปแบกข้าวสารเหมือนเดิม
แล้วเป้าหมายใน Giffarine นะคุณปูวางไว้ยังไง
วางไว้ว่าจะ ก็ อยากจะ ให้ทีมงานทุกคนนะคะได้ประสบความสำเร็จเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ นี่คือสิ่งที่
ความตั้งใจ
ทีมงานเขาก็ต้องได้รับด้วย
ครับ ครับอยากให้
ใช่
Giffarine เรา เติบโตใหญ่
ครับ
ให้ดังไปทั่วโลกเลยครับ
คุยกันมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยทั้งสองคนก็คงผ่านช่วงเวลาของการรู้สึกหมดกำลังใจในบางช่วงนะตั้งแต่ตอนก่อนมาทำ
ใช่ค่ะ
Giffarine นะครับ
ครับ
วิธีการที่ทำให้เราก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมาได้คือการนึกถึงลูก
ครับใช่ครับ
นึกถึงครอบครัวของเรา
ครับผม
นะครับมาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยเรามองตัวเองในอดีต กับมองตัวเองในปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่าเรามีเคล็ดลับในการทำงานแบบไหนที่ทำให้เรามานั่งอยู่ตรงนี้ได้ เคล็ดลับการทำงานของเรา
ครับก็คือทำ สม่ำเสมอครับ
ครับ
<coughs> ท้อได้แต่อย่าถอยครับ
ถอยได้
อืม
ครับ
ครับ
มันต้องมีแรงบันดาลใจตัวเองด้วยครับ
ครับ
กับ Giffarine ก็คือมันทำไม่ยาก
ครับ
เพียงแต่เราสม่ำเสมอกับมันครับ
ครับ
ทุกคนจะต้องประสบความสำเร็จ
คือพูดง่ายๆทำต่อเนื่องไม่หยุดเลย
ก็คือมันก็หยุดก็คือเราต้องใช้เวลาครับให้มันเป็นประโยชน์
ครับ
ครับ ถ้าคนที่ เราต้องเข้าประชุมมั่ง ไปสัมมนาอะไรเงี้ยครับ แต่คนไหนที่เขาไม่เข้าประชุมไม่ไป อะไรนะเหมือนกับเขาปิดกั้นตัวเอง
ครับ
แล้วเขาก็จะหมดไฟไปเองครับ
ครับคุณปูล่ะครับเคล็ดลับการทำงานของคุณปูอยู่ตรงไหนเอ่ย ในการทำ Giffarine
ทำไม่หยุด
ครับ
นะคะ
ทั้งสองท่านมีเคล็ดลับเดียวกันเลย
ครับ
คือเมื่อไหร่ที่ทำแล้วหยุดนี่ก็จะรู้สึกว่าผิดแล้วล่ะ
ใช่ครับก็คือมันเหมือนว่าเราเป็นเจ้าของกิจการครับผมคิดจริงๆนะ
ไม่ใช่
ครับ
เราจะหยุดมันไม่ได้คือเรามาถึงขนาดนี้แล้ว
ครับ
คือ มันเกินร้อยแล้วครับ
เคยเปิดกิจการมาถึง2ครั้งนะ
ครับ
ที่ขายแก๊สขายน้ำขายอะไรพวกนี้เมื่อเปรียบเทียบกับพาตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการของ
ครับ
Giffarine แล้วมีความแตกต่างกันในแง่มุมไหนบ้างครับ
ครับ คือเปิดร้านแก๊สมันต้องเสี่ยงครับเสี่ยงต่อการ เรื่องเงินเรื่องทุนทำ Giffarine มัน ไม่ต้องไปลงทุนมากมายครับแค่180 บาท
อืม
แล้วก็เราแค่เราบริหารจัดการของเราเองครับ
ครับ
คือผมคิดตลอดเวลาว่าผมเอาเงินร้อยมาแลกเงินพัน
อืม
เอาเงินพันมาแลกเงินหมื่นเอาเงินหมื่นมาแลกเงินแสนครับ
ครับ
เอาเงินแสนมาแลกเงินล้านอะไรประมาณนี้ก็คือ เราคือบริหารจัดการไปเรื่อยคือเงินเรามันมีเก็บใช่ไหมครับทำ Giffarine ถ้าเกิดผมขายแก๊สมันไม่มีเก็บเลยครับ
ครับ
ก็จากผมเดือนแรกอาจารย์ใช่ไหมผมได้ 13 บาท
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ผมก็ได้เกือบ6 หลักแล้ว
เพิ่ม
อ่า
ครับ จะมีใครให้ผมไหมครับว่าเด็กอย่างผมเนี่ย ให้ผมเงินเดือนเกือบ6 หลักมันไม่มีหรอกครับ
อ่า
จริงๆนะอาจารย์
นั่นก็เป็นจุดที่เรามองเห็นความแตกต่างได้เลย
ใช่มันคือความสุขทุกวันนี้ครับครับผม
ครับถ้าให้ขอบคุณวันนี้อยากจะขอบคุณใครที่มีส่วนช่วยผลักดันให้เราก้าวมาสู่ความสำเร็จมาสู่เขตแดนของความสุขในชีวิตนะต้องบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเหมือนเดินทางผ่านอีกซีกหนึ่งมาเลย
มาก
ครับ
จากเหตุการณ์ที่เราเล่ามาตั้งแต่ตอนต้นอยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ค่ะ
ครับตอนแรกก็ผมก็อยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดผมมาครับ
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณลุงกับป้าที่เลี้ยงญาติพี่น้องที่เลี้ยงผมมา
ครับ
ดูแลผมมาถึงเราจะอดๆอยากๆอยู่ด้วยกันมาครับก็ มันก็ผ่านมาด้วยดีครับก็คือ
ใช่
แล้วก็ ผมจะขอบคุณ upline ครับคุณกองทรัพย์และคุณหยัดอาหารนะครับที่มาแนะนำให้ผมรู้จัก Giffarine
ครับ
ใช่
แล้วก็ เฮียโอซอดาที่ให้ กำลังใจผมแล้วก็อยากขอบคุณ แพทย์หญิงนรีไพบูลย์นะครับคุณหมอต้อยคุณหมอตั้มแล้วก็อาจารย์พงษ์ประสุแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงทุกคนในม่อนแกน
ครับ ครับ ครับ
นักธุรกิจเครือข่ายทุกคนที่เจอกันคุยกันครับเหมือนพี่เหมือนน้องครับมันมีความสุขจริงๆครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับผม
คุณปูล่ะครับอยากขอบคุณใครไหมครับ
ขอบคุณมาก
ก็อยากขอบคุณ แม่ค่ะที่ว่า ให้กำเนิดเรามาแล้วก็ให้เราได้มา ต่อสู้ชีวิตได้แบบนี้ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่ให้ความรู้แล้วก็ขอขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะที่มีธุรกิจดีๆอยู่บนโลกใบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวชีวิตของทั้งสองท่านนี่เหมือนละครเรื่องหนึ่งนะแต่เป็นละครที่มีเนื้อหาที่ถ้าถูกนำมาถ่ายทอดกันเป็นบทละครจริงๆนี่เรียกว่าเข้มข้นมากๆเลย
กำลังใจดีครับ
อาชีพของทั้งสองท่านเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะครับแต่ทั้งสองคนคือตัวอย่างของนักสู้
มากมาย
ครับ
ที่อดทนต่อการทำงานทุกรูปแบบเพียงแต่ว่าเมื่อถึงเวลาวันหนึ่ง เขาได้เจอกับธุรกิจที่ใช่และเขาได้เจอกับโอกาสที่เรียกว่าเป็นวินาทีทองที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองแล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าทั้งสองท่านได้เปิดรับโอกาสของการเป็นเจ้าของกิจการจากธุรกิจ Giffarine แล้ววันนี้ Giffarine ก็ได้มอบของขวัญที่ล้ำค่าให้กับชีวิตของทั้งสองท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าถือเป็นความสุขใจของ
ครับผม
Giffarine ด้วยนะครับที่ได้ทำให้ทั้งสองท่านมีชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวแล้วก็มีทีมงานที่มีความสุขนะครับต้องขอบคุณเรื่องราวที่นำมาเล่าให้เราฟังในวันนี้ที่จะเป็นข้อคิดดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Giffarine นั่นเองนะครับครั้งหน้าแรงบันดาลใจจากรายการของเราจะมาจากแขกรับเชิญท่านไหนต้องคอยติดตามชมกันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ